สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Madame Nazz The Props Thailand ค่ะ วันนี้มาในหัวข้อเรื่อง Leasehold มีข้อดีหรือข้อเสียนะคะ ตั้งเป้าหมายท้าทายทุกๆปี แล้วก็คิดว่าไม่เคยสำเร็จเลยสักที ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะว่าในเมืองไทยอะค่ะ มีคนน่ะสนใจลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่เรียกว่าคอนโดมิเนียมกันเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลยล่ะค่ะ Madame Nazz เคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะว่ามันมีสองแบบที่เรียกว่า Freehold และ Leasehold ค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาคุยเรื่อง Leasehold นะคะ เพราะว่าคนไทยเราส่วนใหญ่อะค่ะ ยังมีความคิดที่เหมือนกับว่าไม่ชอบในเรื่องของ Leasehold เลยนะคะ Madame Nazz ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังถึงข้อดีและข้อด้อยของ Leasehold นะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าที่คนไทยส่วนใหญ่อะค่ะ ไม่ชอบในเรื่องของ Leasehold เพราะว่า Leasehold ก็คือการเช่าระยะยาวนั่นเอง ก็หมายความว่าคุณจะไม่ได้รับกรรมสิทธิ์ หรือไม่ได้มีการไปโอนและได้รับโฉนดที่ดินด้านหลังสลักเป็นชื่อเราเพื่อจะส่งต่อไปยังลูกหลานได้ ก็เลยทำให้คนไทยเราอ่ะไม่ชอบซะเลยนะคะ แต่ Leasehold หมายถึงการที่เรามีสิทธิ์ในการเช่าอสังหาริมทรัพย์หรือคอนโดมิเนียมนั้นระยะยาว โดยปกติก็คือ สามสิบ ปีนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้ต่อไปอีกครั้งละ สามสิบ ปีไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้นะคะ Madame Nazz จะพูดถึงเรื่อง Leasehold ในช่วง สามสิบ ปีแรกก่อนก็แล้วกันนะคะ ต้องบอกว่าข้อด้อยเนี่ยก็คือเราจะไม่ได้กรรมสิทธิ์ของที่ตรงนั้นนะคะ แต่ข้อดีก็มีอยู่นะคะ เพราะว่า Leasehold ส่วนใหญ่อะค่ะ จะเป็นคอนโดมิเนียมที่อยู่ใจกลางเมืองที่ที่ดินมันมีมูลค่าสูงมากๆเลยล่ะค่ะ แต่เจ้าของที่ดินนั้นอาจจะไม่อยากจะขาย หรือบางครั้งก็เป็นที่ดินที่เรียกว่าเป็นทรัพย์สินส่วนของพระมหากษัตริย์นะคะ ทีเนี้ยทางเจ้าของโปรเจกต์หรือว่า developer ค่ะ ก็เลยสร้างอาคารขึ้นมา แล้วก็ให้เราได้มีโอกาสเช่าระยะยาวนั่นเองนะคะ ข้อดีก็คือว่าราคาของ leasehold ค่ะ จะมีอัตราที่ถูกกว่า freehold ถึงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ มีคอนโดมิเนียมอะค่ะ แถวแถว สามย่านใกล้ๆกับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ leasehold หนึ่งห้องนอน สี่สิบสอง ตารางเมตรนะคะ ประมาณสัก สองถึงสาม ล้านบาทอะค่ะ แสดงว่าราคาต่อตารางเมตรไม่ถึงแสนบาทเลยใช่ไหมคะ เทียบคอนโดมิเนียมละแวกใกล้เคียงอะค่ะ ราคาก็พุ่งสูงไปถึงประมาณใกล้ๆ สองแสน หรือ สองแสน กว่าบาทต่อตารางเมตรแล้วนะคะ แสดงว่าถ้าห้อง สี่สิบ กว่าตารางเมตรราคามันก็จะอาจจะไปถึง สิบ ล้านบาทได้เลยนะคะ ทีนี้เราอะเช่าระยะยาว สามสิบ ปี เราสามารถใช้เงินประมาณแค่ สาม ล้านบาทอะค่ะ ในการที่เราจะมีสิทธิ์ในการอยู่ที่นั่นหรือว่าเป็นเจ้าของถึง สามสิบ ปีใช่ไหมคะ Madame Nazz ก็เลยคิดว่ามันก็เป็นโอกาสนะคะ ในแง่ของเรื่อง time value of money ค่ะ ก็อย่างเช่นเงินในวันนี้นะคะ มี โอกาสที่จะเพิ่มคุณค่าได้มากกว่าเงินในอนาคตนะคะ ที่เรียกว่า present value แล้วก็ future value นั่นเอง ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าซื้อคอนโดมิเนียมวันนี้เป็น freehold นะคะ คุณต้องรอสักระยะหนึ่งนะคะ ที่จะได้ส่วนต่างหรือว่ากำไรเพื่อจะนำมาใช้ประโยชน์หรือว่านำมาลงทุนเพิ่มนะคะ แต่ถ้าคุณน่ะซื้อแบบ leasehold แล้วคุณประหยัดเงินไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และนำเงินนั้นนะคะที่คุณประหยัดนะคะนำไปลงทุนมันก็จะเพิ่มค่าในวันนี้นะคะ ถ้าจะให้ยกเป็นตัวเลขก็เช่นว่าคุณได้เงินแสนบาทวันนี้นะคะ แล้วคุณเอาไปลงทุนเลยแล้วได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แสดงว่าปลายปีอะค่ะ คุณก็จะได้กำไรมา ที่ ห้าพัน บาทใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณน่ะรอปีหน้านะคะ เพื่อคุณจะนำเงิน หนึ่งแสน บาทนั้นไปอะค่ะ คุณค่าของเงินนั้นนะคะ มันก็จะลดลดลงไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะกว่าจะถึงปีหน้าเงินที่คุณลงทุนในวันนี้มันกลายเป็น หนึ่งแสนห้าพัน ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้ารอปีหน้าเงินนั้นก็ยังเป็นแสนบาทอยู่ดีอย่างเงี้ยนะคะ เขาเรียกว่า time value of money ค่ะ พูดไปซะยาวเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณพิจารณาที่จะซื้อคอนโดมิเนียมแบบ leasehold ค่ะ ถ้าหากว่ามันมีราคาถูกกว่า freehold ในละแวกที่ใกล้เคียงกันเลยประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ Madame Nazz ก็อยากจะแนะนำว่ามันก็เป็นตัวเลือกที่น่าจะลองพิจารณาดูนะคะ อย่างเช่นว่ามันอาจจะอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยของลูก โรงเรียนของลูก อย่างน้อยเราก็ได้ benefit ในแง่ที่ว่าเราได้ใช้ประโยชน์ โดยที่เราได้ใช้เงินลงทุนน้อยลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นต้นนะคะ ก็ฝากเอาไว้สำหรับวันนี้นะคะ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆจาก Madame Nazz The Props Thailand นะคะ รู้ไว้ใช่ว่าอสังหาเรื่องใกล้ตัว เพราะว่ามันสามารถสร้างความมั่งคั่งให้คุณได้นะคะ